แต่ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ก็ไม่เป็นที่พอใจของเหล่าเทพเจ้านะครับ โดยเฉพาะเทพีอิชตาครับ เทพีแห่งความงามและความรักนะครับ เธอเนี่ยเคยหลงรักกิลกาเมสครับ แต่ว่าถูกกิลกาเมสปฏิเสธรักอย่างรุนแรงครับ เทพีอิชตาก็รู้สึกโกรธแค้นมากนะครับ นางจึงไปขอร้องให้บิดาของเธอครับ คือเทพอานู ส่งกระทิงสวรรค์นะครับลงมาทำลายเมืองอูรุก กระทิงสวรรค์เนี่ยเป็นอสูรที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลนะครับ มันสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเมืองอูรุกเลย แต่ว่าด้วยความร่วมมือกันระหว่างกิลกาเมสและเอนคิดูนะครับใช้ความกล้าหาญไหวพริบและพละกำลังที่เหนือมนุษย์มนาเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการกับกระทิงสวรรค์นั้นได้นะครับ แต่ชัยชนะเหนือกระทิงสวรรค์นั้นก็ทำให้เหล่าเทพเจ้าเนี่ยรู้สึกว่าถูกท้าทายโดยมนุษย์อย่างแท้จริงนะครับเหล่าทวยเทพจึงตัดสินใจที่จะลงโทษมนุษย์นะครับและผู้ที่รับกรรมนั้นไปก็คือเอนคิดูครับเอนคิดูครับถูกสาปโดยเหล่าทวยเทพ ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน เขารู้สึกเจ็บปวดทรมานเป็นเวลาหลายวันนะครับกิลกาเมสได้เฝ้าดูเพื่อนรักของเขาอยู่ด้วยความทุกข์ระทมนะครับโดยที่ตัวเองรู้เลยว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ เอนคิดูค่อยๆเสียชีวิตลง ภายใต้อ้อมกอดของกิลกาเมสครับ ความตายของเพื่อนรักอย่างเอนคิดูทำให้กิลกาเมสโศกเศร้าเสียใจอย่างที่สุดครับ เขาเสียใจราวกับว่าโลกทั้งใบเนี่ยกำลังพังทลายลงเลยครับ ความตายของเอนคิดูไม่ได้นำมาเพียงแค่ความเสียใจของกิลกาเมสเท่านั้นนะครับ แม้แต่ตัวของเขาเองยังตระหนักได้เลยว่ากษัตริย์ครึ่งเทพอย่างเขายังไงสักวันหนึ่งก็ต้องเผชิญกับความตายเช่นเดียวกับคนทั่วไปครับ